สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรได้ข่าวว่ามีร้านส้มตำที่อำเภอหนองหญ้าไซนะคะเขาอร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาที่ตลาดหนองหญ้าไซนะคะ และเราก็เจอแยกที่จะเลี้ยวไปโรงพยาบาลหนองหญ้าไซค่ะคุณผู้ชม เราเลี้ยวเข้าไปซอยนั้นเลยนะเลี้ยวเข้ามาซอยที่ผ่านหน้าโรงพยาบาลนะคะ เราจะไปตามหาร้านส้มตำอร่อยด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ไปด้วยกันนะ คุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ มารับชมช่องตามใจฉันเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคราวนี้เราเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ คุณผู้ชมเราเลี้ยวมาทางเส้นหน้าโรงพยาบาลหนองหญ้าไซแล้วนะคะ ด้านหน้านั้นทางขวามือเรานะคะ จะเป็นโรงพยาบาลหนองหญ้าไซนะคะ เราได้ข่าวว่าร้านส้มตำร้านนี้อร่อยนะคะ เราจะตามมาชิมแล้วก็ชวนคุณผู้ชมมาชิมพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาป้าพรก็จะบอกเส้นทางไปพร้อม ๆ กันดูกิโลด้วยนะว่ากี่กิโล เราจะดูว่าจากตรงแยกโรงพยาบาลหนองหญ้าไซนั้นเข้ามาประมาณกี่กิโลนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดใครจะตามรอยมาชิมบ้างนะคะ จะได้มาไม่หลงเนาะแต่จริงๆแล้วคนที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้นะมาก็ไม่น่าจะหลงหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ทางก็ดีเส้นใหญ่ ไปด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะดูซิว่ากี่กิโลถึงร้านนะคะ คุณผู้ชมคะเรามาถึงแล้วนะคะ ร้านที่บอกว่าส้มตำอร่อยก็คือร้านจอยส้มตำนะคะ จากแยกโรงพยาบาลหนองหญ้าไซมาถึงร้านประมาณ 6 กิโลนะคะคุณผู้ชม ถึงแล้วนี่ร้านสภาพเป็นอย่างนี้เลยรูปร่างอย่างนี้เลย ใครมาเจอแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าถูกแล้วนะคะ อยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราลงไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ โล่งนะคะคุณผู้ชมนี่ร้านจอยส้มตำนะคะ นี่บรรยากาศโล่งสบายนั่งเลย โอเคนี่คือร้านส้มตำเดี๋ยวเราสั่งเมนูก่อนนะคะ นี่คือถนนเส้นที่เรามา ผ่านโรงเรียนมาพยอมมาไม่ไกลนะคะคุณผู้ชม นี่ก็ไปโผล่ทาง น่าจะไปทางดอนเจดีได้นะคะ ตอนนี้มีมาบ้างแล้วเปิดฝาข้าวเหนียวให้หน่อย <laughs> มีส้มตำอะไรเนี่ย กินแมงดามาเชียว
ตำแมงดา
ส้มตำแมงดานะคะตำไทยใช่ปะ
ตำไทยแหละแล้วก็ใส่แมงดา
ตำไทยแมงดาและอันนั้นเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้เป็นข้าวเนื้อผัดพริกแกง แล้วเดี๋ยวมาอีกนะคะคุณผู้ชมดูสีหน้าโอ้ยส้มตำได้จานเบ้อเร่อเลยกินหมดไหมเนี่ย โอ้ย ส้มตำเยอะมากคุณผู้ชม ชิมส้มตำก่อน มีปีกแมงดามาด้วย ปีกแมงดา ตัวแมงดา ฉุนแมงดามากเลย
อืม
ขนม
มานี่อยู่นี่
แคบหมูกรอบกรอบ
ขนมนี่ด้วยนะ
เป็นข้างหน้า
ไม่ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอยต้องโทรสั่งก่อนใช่ปะ
อืม
ข้าวซอยก็มีนะคุณผู้ชม แต่ข้าวซอยต้องโทรสั่งก่อนมาปุ๊บเอาปั๊บไม่ได้ เพราะเขาต้องเตรียม โทรสั่งก่อนนี่หมายความว่าต้องโทรภายในวันนั้นหรือว่าก่อน
วันนั้นก็ได้มันเป็นกะทิไงเขาทำรอเดี๋ยวพูด เกิน
แซ่บอยู่คุณผู้ชม อันนี้เนื้อย่างค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มาจานนี้เป็นหมูย่าง จานไม่ถึงร้อยนะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงร้อยนะคะประมาณ60-70เนี่ยแต่ไม่ถึงร้อยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองชิมเลย
นี่นั่น
เดี๋ยวเราลองชิมหมูย่าง
อืม เออนี่ไงกินข้าวเหนียว
นุ่ม นิ่มมากเลย
มันหมูด้วยดิ
นิ่ม
กินออกไปเนี่ย อืม เออน้ำจิ้มอันนั้นอันเดียวกัน
มีต้มแซ่บ สั่งกลับบ้านไปถุงดีกว่า ต้มแซ่บ อร่อยดี อร่อยคุณผู้ชม เส้นทางมาบอกอยู่หน้าคลิปนะคะ ถ้าใครจะตามมาชิมความอร่อยบ้าง
60 เอง
ต้มแซ่บได้เหรอต้มแซ่บ60
อืม
บาท อืม อืม
โปรแกรม
อืม เจอแมงดา ฉุนเลย ตำไทยใส่แมงดา
คุณผู้ชมคะ
น้อย
ให้ดูหลักฐานว่า
เนี่ยเชฟเนี่ยไปเกาหลีแล้ว
อร่อยหรือไม่อร่อย
ให้ดูเชฟเลย
ขึ้นภูเขา
เออ
ขึ้นอ้วนนะ
อืม
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ประมาณนี้เลย เกลี้ยง
ไปไหนเล่า
และที่คลิปก่อนที่ป้าพรมาถ่ายที่หนองหญ้าไซอ่ะผัดไทยไฟลุกแล้วก็ข้าวซอยอ่ะก็คือเชฟบอลนั่นเนี่ยนี่คือร้านที่เขาเป็นพี่น้องกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ย คือร้านเดียวกันที่ตอนก่อนที่ป้าพรมาถ่ายที่ตลาดหนองหญ้าไซนะคะคุณผู้ชม นี่โอเคบรรยากาศร้านเป็นประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยร้านโล่งนะคะไม่ต้องกลัว โอเคนะคะไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจเลยนะคะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้บ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
วันนี้ตำทะเลได้แล้ว